คู่เอกวันนี้นะครับ ฝ่ายแดงก็คือฉลามพรัญชัยน้ำเงินฟลุกน้อยนะครับฟลุกบะหมี่เกี๊ยวฝ่ายแดงฉลามนะครับน้ำเงินเอ้าฟลุกน้อยฟลุกน้อยบวกเลยอาชีพมาขั้นต้นเนี่ย50,000แล้วนะเอาซ้ายมาโอ้ เตะลูกนี้ใช้ได้นะครับของฟลุกน้อยเอาฉลามหมัดมาหมัด 1-2 ฟลุกน้อยเข้าเอาโอ้ฮุกซ้ายมาที่พยายามเข้ามาเอาน้องบอล
ยก3ยก3ครับ อย่ากระพริบตาครับอย่ากระพริบตาครับอาวุธหนักทั้งคู่เลยครับ
เดี๋ยวดูครับใครโดนของใครก่อนครับโอ้ยศอกกลับนี่ครับมาไฟแดง ยอดมวยจากนครศรีธรรมราชครับน้ำเงินยอดมวยรุ่นน้องจากบุรีรัมย์โอ้ยมวยเก่งสองภาคมาเจอกันฟลุกน้อยเปิดเกมเอาว่าดูครับฉลามมาออกมาแต่ละเม็ดฟลุกน้อยไม่สนชนติดเข้าไป
โอ้โหดูดิต่อยอะไรกันเนี่ยสะใจเหลือเกินสะใจแฟนมวยทั้งเมืองอ้าวต่อยพุงฉลามเอาฟลุกน้อยเข้าไปเข้าเอาต่อย 1-2 มาเอาเตะมาฟลุกน้อยซ้ายไป ไล่มาดิมา
โอ้โหคู่นี้นี่มาเดายากครับว่าจะออกลูกไหนเอาเตะหลุดมีศอกกลับแต่ว่ายังไม่โดนครับมาคู่นี้อ้าวใครโดนใครโดนของใครครับฉลามหรือฟลุกน้อยขยับฉลามฟลุกน้อยอ้าวแข้งขวามาของฉลามครับฟลุกน้อยยืนใกล้ๆเล็งเล็งมีล้วงท้องหมัดคู่นี้ใครโดนอ้าวขยับ <laughs> บีบหัวใจครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับ มาคู่เอก มีผลนะครับกับการคว้าตำแหน่งยอดมวยอ้าวนี่ครับ
ชนอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอาแล้วชนเอาซ้ายไปเอา มาติดอีกติดหาเรื่องไปเรื่อยนะครับฟลุกน้อย
หมอยานี่มอบยาเข็มใหญ่เลยครับถ้าพลิกชนะได้ครับฟลุกน้อย 270,000 ครับยืนใกล้ๆมีศอกฉลามยัดเข้าไป ฉลามนี่ตั้งป้อมครับรอสายไปเขี่ยล่างครับฟลุกน้อยยังเดินเหมือนเดิมครับฉลามชกในเกมตั้งรับนะครับขยับวงในมีศอก
โอ้โหนี่ครับมาใส่กันแบบนี้เลยครับคู่เอกมวยมันวันศุกร์มานัดมหากุศลสัญจรมาที่จังหวัดปราจีนบุรีครับมาศึกรวมพลคนปราจีนมหากุศล ว่าฉลามกับฟลุกน้อยครับคู่เอกยกสี่
โอ้โหต่อยกันอะไรเนี่ยต่อยกันอะไรเนี่ยเอาฉลามห้ามเกยโอ้โหออกดึงขวาไปทีหนึ่งฉลามฟลุกน้อยเอาอีกเอาซ้ายไปติดฉลามออกเชิงเอาถีบมาฟลุกน้อยเข้าให้ถึงเข้าให้ถึง
พยายามจะตัดเวทีให้แคบนะครับฟลุกน้อยฉลามเขี่ยแล้วเอาศอกมา นายตีได้ไหมนายตีไม่ได้กรรมการอารันนุชกลางแยกเลยครับมาเวลายังเหลืออีก1 นาทีครึ่งยก4ครับ
โอ้โห นี่ครับมาความมันความสนุกดุเดือด ดูครับ โอ้โหออกอาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้ยอดมวยรุ่นพี่ไฟแดงฉลามพลันชัยมายอดมวยรุ่นน้องเจ้าฟุกน้อยบุรีรัมย์อ้าวติดเข้าไปฟุกน้อย ดูครับว่าถ้าเดินช้าไม่ได้นะครับฟลุกน้อย
แม่ก็ออกลูกท้อเลยนะครับ โอ้ฟลุกน้อยนะครับเอาฉลามเอาซ้ายไปฟลุกน้อย แม่ฮีรันม้วนแผ่นดินมาแล้วแต่ไม่โอ้โดนลงดานประตูไปทีหนึ่งเตะขวาเข้าชายโครงนะครับ
ยกสุดท้ายนะครับฟลุกน้อยฟลุกบะหมี่เกี๊ยวครับโอ้อัดฉีดนี่เพียบเลยครับ300,000ตอนนี้ขั้นต่ำแล้วนะครับ ฉลามดูครับขโมยต่อยหมัดด้วยนะครับเป็นมวยที่ครบเครื่องจริงๆครับฉลามเดินได้ถอยเป็นครับ
แม่ วันนี้ออกอะไรก็ดูดีไปหมดนะ อ้าวโอ้โหวันนี้สวมบทพระเอกเลยฉลามพรัญชัยนะครับน้ำเงินฟลุกน้อยฟลุกบะหมี่เกี๊ยว ก็เห็นตามภาพนะในจอนะครับก็แดงนะครับฉลามพรัญชัยเป็นฝ่ายชนะฟลุกน้อยฟลุกบะหมี่เกี๊ยวไปนะครับ
ครับผมวันนี้คู่เอก4คู่แรกนะครับในมวยมันวันศุกร์